ครับนายชานนท์แพทยศาสตร์ครับผมก็ผมบอกเลยว่าโครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีใจมากๆครับที่ได้เข้ามาแล้วก็บอกเลยว่าจะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดมากๆแน่นอนครับผม
สวัสดีครับพีมครับผมพีมระพีนะครับ ก็ ขอฝากด้วยนะครับผมกับโครงการผู้พิทักษ์ผืนป่าและคืนผืนป่านะครับ สัญญาว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ
สวัสดีครับ ผมเอิร์ธปัจยุทธ์มินนะครับ ก็ขอฝากผู้พิทักษ์ป่าและคืนผืนป่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเฟิร์สนัทเชิญนันท์เกียรติสวคุณครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ ก็ จะพวกเราทั้งเจ็ดคนครับจะทำให้เต็มที่ครับ
สวัสดีครับโมเดลครับว่าพนัสชัยรองก็เพื่อนก็บอกผมแล้วครับแล้วก็ก็จะบอกว่า วันที่สามกรกฎาคมมีคอนเสิร์ตของพี่เจเจตรินนะครับแล้วก็พี่มินตาด้วยนะครับผมก็ฝากให้ทุกคนซื้อบัตรดูกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ
ที่ถามออกมาจากไหนไม่รู้เลยมันเป็นนิสิตนักศึกษาหรือทำงานแล้ว
สักครู่ครับพี่ เดี๋ยวผมขอเรียนเชิญตัวแทนบริษัทผู้ดูแล ทูผู้พิทักษ์ป่าบนเวทีนิดนึงนะครับพูดคุยกันนิดนึง อ่า ใช่ ลองแนะนำบริษัทสิครับทำเกี่ยวกับอะไร แล้วก็น้องๆทั้งเจ็ดคนเนี่ยเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงพอดีมีท่านคณะกรรมการอยากรู้
โอ้โหเดี๋ยวยืนก็ได้ค่ะ ไม่ไม่สะดวกนั่ง ค่ะ
ยืนก็ได้ครับยืนก็ได้ครับยืนครับ อ๋อนั่งเท่ว่ะ นั่งเท่ว่ะโอเคเอาน้องจะมาจะโดนไม่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ หน่อยนะคะณฐพรค่ะเอ่อเรามาจากค่ายบริษัท House of Art จำกัดนะคะ House of Art จำกัดเป็นค่ายที่ผลิตภาพยนตร์ซีรีส์โฆษณา แล้วก็รวมไปถึงเพลง ค่ายของเราเนี่ยมีดูแลเรื่องศิลปินมากมายเหมือนกันค่ะ แล้วก็ น้องๆที่ได้มาเนี่ยบางคนนี่มาจาก To Be Number One คือแต่ละคนที่เราได้มาคือไปเดินผ่านแล้วก็เขามีเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีความคิดค่อนข้าง กว้างไกล แล้วก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ใส่ใจเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้พอๆกับการเรียนเหมือนกันค่ะ
นี่เราก็ อยู่มหาลัยด้วย
ตอนนี้น้องๆกำลังเรียนอยู่ค่ะ คนนี้เล็กสุดอายุสิบห้าค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็จะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบใช่ไหมคะค่ะ ก็ทุกคนยังเรียนอยู่ปีหนึ่งค่ะ ค่ะ มีคนนี้ค่ะม สี่อ่ะอยู่มหาลัยบ้างนะคะ อันนี้จบแล้ว
เรียนอยู่
ราชมงคล
สวัสดีครับผมตะวันอายุสิบเจ็ดปีครับตอนนี้กำลังเรียนอยู่ม หก ที่สกลราชวิทยานุกูลจังหวัดสกลนครครับ
ครับผมตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม เอส พี ยู ครับผม
ตอนนี้อยู่โคราชครับ ศึกษาอยู่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยครับ
ตอนนี้ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยรังสิตครับ
ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม
ศึกษาอยู่ที่ราชมงคลล้านนาเชียงใหม่
โอเคมาจากหลายที่
ถามผมไหมฮะ ผมศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะ จบไปแล้วหลายหลายปีดีดักต้องบอกอย่างนี้ขอบคุณนะครับ ก็จริงๆแล้วอยากให้เห็นแบบนี้แหละครับ ภาพลักษณ์ของตัวแทนจากเด็กรุ่นใหม่นะครับ ที่ อยากปลูกจิตสำนึกนะครับ โดยที่หน่อยเองเนี่ยมองว่าที่บริษัทเข้าร่วมครั้งนี้เพราะว่าอยากให้น้องๆเนี่ยฝังชิปตัวนี้ไว้ก็คือให้เรารักผืนป่า แล้วก็อย่างน้อยที่สุดเวลาไปเที่ยว อย่ารังแกต้นไม้ อย่าทิ้งขยะอะไรอย่างเงี้ยดีที่สุดนะครับถ่ายภาพร่วมอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวผมเปิดโอกาสให้พี่ๆสื่อมวลชนสัมภาษณ์น้องๆได้นะครับ แต่ว่าขอให้เสร็จพิธีการนิดนึง ยังมีต้องบอกว่าครั้งนี้นะครับ นอกจากจะมีคอนเสิร์ตจากศิลปินแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีในส่วนที่เป็นผู้สนับสนุนนะครับ อยู่ด้านหลัง ซึ่งวันนี้เรามีตัวแทนต้องบอกอย่างนี้ว่าเมื่อใดก็ตาม เมื่อใดก็ตามนะครับที่มีงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ซี เอส อาร์ ต้องบอกว่า ถ้าพูดว่าเป็นเจ้าของสินค้า จะพูดว่าเป็นผลิตภัณฑ์ สนับสนุนตลอดเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ขอน้องๆกับพี่หน่อยอยู่ก่อนเนาะขอเอาสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเราขึ้นด้วย ขอเรียนเชิญ คุณจ๋าจากพี่จ๋า